น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำส้มสายชูครับ นี่ครับ เทลงไปเลยครับ เทน้ำส้มสายชูให้ล้นสบู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เราก็เทให้เต็มเลยนะครับ ให้ล้นสบู่มานะครับ เพราะว่าน้ำส้มสายชูนี้จะมีกลิ่นฉุนนะครับ ยุงไม่ชอบอยู่แล้วครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ